สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ skin ใหม่ของน้องเมลี่ศาสตราจารย์สัตววิทยา ไม่ได้ดูแค่แมลงแล้วนะคะ ดูสัตว์ด้วยนะคะ
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง มึงรู้จักไหมคำว่าเชิด อย่ามาเก่งกับกูอีปลาทอง I don't care boy.
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V นี่เราวันนี้ skin ใหม่ของเมนคิวมาแล้ว นั่นก็คือ skin ศาสตราจารย์สัตววิทยาของน้องเมลลี่นั่นเองนะคะทุกคนสำหรับคนอื่นชอบไม่ชอบอันนี้คิวไม่รู้นะคะ แต่ว่าคิวชอบแฟชั่นแนวแบบว่าย้อนยุคแบบนี้มากนะ เฮ้ยดูดิมีผีเสื้อด้วย เอาละค่ะ งั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูน้องเมลลี่ skin ใหม่ใน gameplay กันเลยดีกว่านะคะทุกคน let's go
A few minutes later.
ไอเยได้เข้าไปที่เรียบร้อยและและเอ้าเนี่ยเจอมันอีกแล้วเนี่ยลากมันขึ้นไปลากมันขึ้นไปลากมันกลับลากมันกลับ โอ้โหฉันขอฉาบฉาบให้พวกเอง ping ฉันจะฉาบให้เอง ping ขึ้นสักสองร้อยแล้วมันก็เกมดับแล้วก็หลุดๆไปซะ เฮ้ยเอาว่ะรอบนี้อิงได้เป็นราชาว่ะทุกคน ฝากเลยฝากลันจัดแม่งหนักๆเลยเอาแบบตบหน้าผากดังเป๊ะ เอาให้เกือบลืมเปลี่ยนตัวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นเมลี่ก่อนลืมลืมลืมนี่โอเคเลยเมลี่คนสวยพร้อมลงสนามแล้วค่ะ
A few minutes later.
เอาล่ะโหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map โบสถ์สี่ชาติ โอ้โหมีเครื่องอยู่ข้างๆเลยแฮงงั้นขอปั่นเอาตังค์เลยละกันมาปั่นด้วยกันค่ะน้องๆพี่มาปั่นด้วยกันเอาตังค์เยอะๆเออเอาเล่นทำอะไรอะ ping มะเนี่ยอย่าบอกพี่ว่าเอง ping นะอย่านะอย่าอย่าอย่าตอนนี้ใครจะ ping ก็ได้แต่เองจะ ping ไม่ได้เออมาจุ่มกันสามหน่อนี่แหละเออดีมากน้องจี้ส่งตังค์ให้ hunter ไปซื้อลูกตาก่อนโลด ว่าแต่ hunter ฝั่งนั้นเขายังไม่รู้นะว่าเราอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เขาเดินไปหาตรงไหนแล้ววะน่ะ
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
เอ้าเดี๋ยวจี้จี้ทำอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยว mayday mayday ช่วยด้วยค่ะฝั่งนี้มีสายลับชื่อว่านัตจี้อยู่ค่ะ <laughs> มาแน่เดี๋ยวแม่กูมาแน่เลยนั่นไงเสียงหัวใจแม่งมาแล้วมาแล้วจริงด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย สาวๆฝากบล็อกทางให้พี่หน่อยพี่ไปแล้วจ้าเอาแมลงกั้นไว้ก่อนหนึ่งกั้นไว้เด็กๆกั้นไว้กั้นไว้กั้นไว้อื้ออุ้ยแม่งตีแมลงเราไปแล้วหนึ่งเก็บกลับมาก่อนเก็บกลับมาก่อนจะได้ใช้นานๆโอเคได้น้ำหอมแล้วเลิศ เอา <laughs> ไปไล่ตีอาเรนอีกแล้ว <laughs> ฉันบอกแล้วไอ้ปอนแม่งส่วนตัวกับอาเรนนะเว้ยอุ้ยส่งแมวมาแล้วส่งแมวมาแล้ว อุ้ยแต่ว่าโอ้โหไกลขนาดนี้มันจะโดนไหมล่ะปอนแมว <laughs> มันจะมาทางไหนเนี่ยดักหรือเปล่าอ๋อโอเคมาทางหน้าต่างงั้นออกทางนี้ก็ได้ จริงๆเมื่อกี้อยากออกซ้ายนะเนี่ยแต่มันมีแมวดักอะออกทางนี้ก็ได้เอ๊ะ คิวไปเล่นตรงไหนต่อดีวะเนี่ยแก ตอนนี้สมองคิว blank มากเลย
Oh my, oh my god, 예상했어 나 I was really
พี่ ฮะฮะอะไรนะทุกคนอ้าวเมื่อกี้พี่เบอร์เหรอโอ้โทษทีโทษที อุ้ยก็แบบว่าช่วงนี้จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวละ อ่ะโอเคโดดกลับเข้าไปดีกว่าอึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอุ้ยโอ้ช็อตปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ว่ากูรอดมาได้ไงเนี่ย หายเลยจังหวะนี้ทุกคนเอาสกิลหายเหม่อเลย <laughs> โอ้ดีนะผู้ติดตามวิ่งมารับให้ก่อนแต่เมื่อกี้เนี่ยไม่งั้นโดนตบหัวหลุดแน่บอกเลย ว่าแต่ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างวะน่ะโอเคได้ไปแล้วหนึ่งแผลทำได้ดีมากน้องรันพี่ฝากที่เหลือด้วยนะอุ้ยแมวมาอีกแล้วมาเก่งแมวเนี่ย เอาเดินดักอีกดักสักไกลเลยนะเราเนี่ยเออกูกลับก็ได้ นางจะปักแมวคืนยังโอ้โหปักมาตรงนี้เลยอะนะใจเย็นๆนะครับน้องปอนเรามีอะไรเราคุยกันได้นะครับน้องนางออกหน้าต่างหรือนางเดินดักวะเนี่ยตอนนี้เนี่ยโอเคออกหน้าต่างอุ้ยผู้ติดตามกำลังฮิวอยู่เลยลากหาแป๊บสวัสดีครับลากแอนมาครับอ้าวแถวนี้ราชาเขาก็อยู่เนี่ยแม่งเอ้ยราชาฝั่งนู้นก็น้องกู ผู้ติดตามก็น้องกู hunter ฝั่งนู้นก็น้องกู เป็นการวิ่งไล่ฆ่ากันที่อบอุ่นที่สุดเลยค่ะตอนนี้ โอเคใช้แมลงทิ้งระยะไปเรื่อยๆก่อนนะอุ้ยแมวแมวแมวเกือบโอ้เกือบโดนเอาปักเสาแมวไว้ตรงนี้อีกโอเคเลยงั้นเดี๋ยวคิวทิ้งแมลงไว้ตรงนี้เอ๋เนี่ยพอดี perfect โอเคเดินตามมาพอดีเอาตีแมลงเราไปหนึ่งงั้นเก็บก่อนละกัน แล้วก็ไปออกอีกหน้าต่างหนึ่งคิวเล่นแค่ตรงนี้แหละทุกคน <laughs> ไม่รู้จะไปเล่นตรงอื่นให้มันหนักใจทำไมอะเล่นแถวนี้ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะต้นเลื้อยอิงมันแอบกินดอบเล่นน่ะน้องรันจิกวิกอิงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันฮิวเสร็จ เฮ้ยฮิวทันปะน่ะฮิวทันบนนี้สามสองหนึ่งอุ้ยเหมือนจะทันเลยอ้าวทันเฉยเออก่อนที่จะไปห่วงคนอื่นเนี่ยห่วงตัวเองแป๊บนึงนะมันส่งแมวมาอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะเรายังพอมีน้ำหอมอยู่มีน้ำหอมอยู่อ้าวกระต่างหายพอดีเอ้าเขายังอยู่ข้างในกันอีกเหรอ คิวนึกว่าเขาเดินตามคิวออกมา แม่งแวะกลับไปฟาดไอ้เลนอีกแล้วเนี่ยคิวบอกแล้วแม่งส่วนตัวกันรอบนี้แม่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วดูดิแม่งไม่ตีไอ้จี้เลยตีแต่ไอ้เลนเนี่ย น้องๆครับฮิวกันเสร็จหรือยังครับพี่พาแม่มา ขอแวะสปินหน่อยนะอีแต่โอเควิแมลงอ้าวเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยหน้าต่างปิดอยู่นี่หว่าลืมวิ่งไปวิ่งมาลืมเอาจิ๊บหายไม่นะโดนแมวแล้วอย่าอย่าทำฉันเอาที่อย่างนี้แหละตีไม่โดนนะที่อย่างนี้ไม่โดนเฉยเลยน้องๆเออทำดีมากจี้หนูทำหน้าที่กำแพงมนุษย์ได้ดีมากลูก เออสวยน้องรันฝั่งนู้นสองแผลแล้วว่ะ อุ้ยมีบิงอีกบ่นี่จะบิงเข้ามาไหมนี่ อ่าโอเคยังไม่บลิงเออแล้วไป อ้าวสวัสดีจ้าน้องรันคนสวยเป็นไงบ้างกด emote ให้กำลังใจกด emote อันไหนได้ <laughs> เออนี่ไงนี่ไงอ่ะตบมือแปะๆตบมือแปะๆเอ๊ะให้กำลังใจน้องสาวแปะๆแปะๆเฮ้ยอันนี้เงาให้อีกนี่หว่าไอเด็กบ้านี่มาลอกคราบอะไรไว้ตรงนี้เนี่ยแปะๆแปะๆเอ้าเขายังไม่ตามคิวต่ออีกอ่ะเอ้าส่งแมวมาแล้วสวัสดีจ้าน้องแมว <laughs> ไอ้น้องปอนวางแมวอะไรของเองเนี่ยมันจะโดนไหมล่ะเนี่ย <laughs> เอ้ยมีคนล้มแล้วว่ะเอาเรื่องโอเคเฟสแรกโอ้โหแม่งบิงออกมาหาพี่อย่างนี้เลยเหรอปอน งั้นก็เอาแมลงสุดท้ายของพี่ไปช่วยตีหน่อย
เฮ้ยแปะติ๊กเกอร์เหรอเราอะ
เฮ้ยแปะติ๊กเกอร์เหรอนี่ไง
เฮ้ยแปะติ๊กเกอร์เหรอเราอะเฮ้ยแปะติ๊กเกอร์เหรอเราอะ
กูแปะด้วยกูแปะด้วยกูแปะด้วย <laughs> กูแปะด้วย
ติ๊กเกอร์เหรอเราอะ
กูแปะด้วยกูแวะไปแปะแล้วกูกลับมาแล้ว ไงให้ฟังเสียงหลังไมค์ทุกคน <laughs> วุ่นวายนะคิวบอกเลยวันนี้วุ่นวายมาก อุ้ยแต่แบบเมื่อกี้จี้วางน้ำหอมไว้ให้อะคิวเก็บไม่ทันเนี่ยต้องหาทางวนกลับไปเก็บอะแล้วประเด็นคือหน้าต่างแม่งปิดอยู่ไงโอ้โหแม่งแมวมาอีกแล้ว <laughs> รำคาญได้แมวพวกนี้เจ๊งว่าแต่หน้าต่างมันใกล้ปลดล็อกยังไงอยากได้น้ำหอมหนูอยากได้น้ำหอมปลดล็อกให้ดูหน่อยเอาหน้าต่างยังล็อกอยู่เลยแม่ง <laughs> น้ำหอมแม่งก็อยู่ตรงหน้าต่างอีกซื้อนาฬิกามาก่อนละกันน้ำหอมจี้จี้หน้าต่างเปิดยังเอาแม่ง <laughs> ยังจะมาข้ามซ้ำอีกจิตใจทำด้วยอะไรวะเนี่ยอุ้ยชิบหายแล้วเอาลั่นลั่นไปแล้วอ่ะฉันลั่นใช้นาฬิกาไปแล้วมันก็เห็นเราอยู่ดีช่วยด้วยน้องๆน้องๆช่วยพี่ด้วยอ้าวอ้าวเฮ้ยอะไรทำได้ดีมากโอ้โหถูกเวลาสุดๆเมื่อกี้นะคิวดูว่าคิวจะเสียแผลไปแล้วนะเนี่ยอาจจะไงยังไงอาโดดไปเลยละกันต้องหาทางทำยังไงก็ได้จะเข้าไปเอาน้ำหอมขอกลับไปเอาน้ำหอมหน่อยมันต้องจังหวะนี่แหละน้ำหอมของหนูอยู่ไกลแสนไกลเย่ได้น้ำหอมแล้วอ้าวได้แมวมาด้วย <laughs> อยากได้แค่น้ำหอมค่ะหนูไม่ได้อยากได้แมวมาด้วยเอามันออกไปไอ้แมวบ้าเอาไปจากกระโปรงของฉันเดี๋ยวนี้นะเอ้ยเดี๋ยวก็สะบัดกลิ่นใส่ซะเลยนี่ไอ้แมวบ้านี่อุ้ยแต่แบบทิ้งระยะได้อยู่อะเออก็ยังดี จังไงจังไงว่าไงปอนจะเอาไงกับพี่เอ็งจะเอาไงกับพี่เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เอ็งจะดักพี่กี่รอบฮะว่างมากสินะเอ็งกับไอ้อิงอะว่างกันมากสินะอืมย้อนน้ำหอมกลับแบบสวยๆ อ่าว่าไงสาวๆหวัดดีจ้าเก็บแมวให้พี่ด้วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยแมวมาอีกแล้วเออเลิศตอนนี้ก็ยังเหลือน้ำหอมอยู่หนึ่งนะเนี่ยยังพอเล่นได้อยู่นะ อ่าซื้อปืนได้ได้ข่าวว่าเอาบิงมาเหรอเราอะเอ้ยเอ้ยปอนได้ข่าวว่าเราอะเป็นผู้ชายบลิงอย่างนั้นเหรองั้นเอาลูกตะกัวไปแดกนี่นะ <laughs> โอ้โหปกติเล่นไม่เคยบูลลี่อัศวินฝั่งตรงข้ามขนาดนี้นะครับแต่พอเห็นว่าเป็นน้องรักเท่านั้นนั่นแหละก็ขอสักหน่อยละกันเฮ้ยเสียงหูบอกว่ามันกำลังจะตูบแล้วไอ้ราชาน่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครกดติ๊กเกอร์ใครกดติ๊กเกอร์ก่อนนะเนี่ยผมขอมอบความรักในการกดกลับได้ไหมครับไหนอิงมันอยู่ไหนอิงอยู่นี่เองเหรอนี่แน่นี่แน่ติ๊กเกอร์นี่แน่นี่แน่เอ้าเอาลืมไปเลยว่ามีไอ้ปอนอยู่ <laughs> เอาเราไปตีจี้อีกไอ้ปอนเฮ้ย เฮ้ยอิงมันหลุดรอดไปได้ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวกลับไปกดติ๊กเกอร์ใหม่ อุ้ยว่าแต่ผู้ติดตามอยู่ไหนอุ้ยอยู่ตรงนู้นหมดเลยดีกว่าสาวๆรอแป๊บเดี๋ยวพี่กำลังกลับไปตีเป้าเราตีไหมตีไหมเอาตี <laughs> ตีไม่โดนอีก หน้านี้รับความรักครับ รับความรักครับ
พี่แล้วหนูมีเงินเจ็ดพัน
รักความรักฮะรักความรัก
<laughs> รอด้วย
ใครมารู้แปดอีกแว่
รอด้วยรอด้วย
รักความรัก
<laughs>
รอด้วย
A few minutes later.
ใครใครมันเริ่มนโยบายแปะติ๊กเกอร์ใคร
ครับครับ จะดักอีกไหมครับคุณจะดักอีกไหมครับคุณครับ
ใคร ไอเด็กนี่ว่ะนี่แม่ง
ไม่ไม่ไม่ดักแล้วไม่ดักแล้วเดี๋ยวให้ไปอัดคลิปไง
ดวงยังไม่รู้ว่าเธออะไรไม่เป็นไรครับพี่พี่เบิร์ด
พี่ น้องปิงขึ้นน่ะ
โอ้โหฉันขอฉาบฉาบให้พวกเองปิงฉันจะฉาบให้เองปิงขึ้นสักสองร้อย
<chuckles>
<coughs> สมน้ำหน้าปิงขึ้นสมน้ำหน้าข้อหาดักไง
โอเค
สม เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยหวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับคลิปนี้กันนะคะเป็นคลิปแบบแกงกันชิบหายไปวอดเลยนะเอาล่ะส่วนตอนนี้เนี่ยคิวขอตัวไปพักผ่อนก่อนละกันนะคะแล้วก็ขอฝากคลิป Hogwarts Legacy อี พี ที่สิบสองที่จะลงวันอาทิตย์นี้ด้วยนะโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนบ๊ายบายถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ